สวัสดีครับ ทุกคนเคยกินแบบนี้ไหมครับ ชื่ออินนะครับไอเคเคนะครับเอาอ่างใส่อีเวนติมนะครับ แล้วก็ นี่หายากเลยนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
มักกะโรนีแบบเส้นครับ
อ้ำเลยโชว์หน่อย
เดี๋ยวคอยดูนะครับ ลองก่อนนะ หนึ่งสองสามโก้
ค่อยๆเคี้ยวลูก
อืมว้าว ว้าว
ดูดเข้าไปเลยงับเข้าไป
เรา ว้าว อืม อืม บ๊ายบาย
ไหนกินกุ้งโชว์ได้ไหม
ตุ๊บตุ๊บตีนะไอ้ปุ่มมา
กินกุ้งโชว์ได้ไหม
สวัสดีครับอินนะคะเดี๋ยวอินจะมากิน ไส้กรอกแบบเส้นๆแล้วก็ใส่มะเขือเทศให้ดูนะครับ วิธีการ ม้วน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  นะครับแล้วก็ว้าว แค่เดียว โดนนั้นยังมีรู้และเมื่อไรยูจะมีใจ เดี๋ยวนะคนดูเยอะๆ
อ่ะกิน จิ้มลูก
เอ๊ะบ๊ายบาย อ้าว